ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระไตรปิฎกออนไลน์ เล่มที่ 32-2 หน้า 60 ถึง 61 พระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกาย อปทานภาค 1 2 มหาโมคคัลลานเถราปทาน ประวัติอดีตชาติของพระมหาโมคคัลลานะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตน จึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคพระนามว่าอโนมทัสสี ผู้เจริญที่สุดในโลก ผู้องอาจกว่านรชน มีหมู่เทวดาห้อมล้อม ประทับอยู่ที่ภูเขาหิมพานต์ ครั้งนั้นข้าพเจ้าเกิดเป็นพญานาค มีนามว่าวรุณ เนรมิตรูปได้ตามที่ต้องการ แสดงฤทธิ์ได้ต่างๆ อาศัยอยู่ในทะเล มีหมู่นางนาคแวดล้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพากันประโคมดนตรี เหล่าเทวดาก็ประโคมดนตรี พระพุทธเจ้าได้ทรงสดับเสียงดนตรีของทั้งสองฝ่าย แล้วก็ทรงทราบ ข้าพเจ้านิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเข้าไปยังภพของตน ปูอาสนะ จึงกราบทูลเชิญเสด็จฉันภัตตาหารในเมืองของข้าพเจ้า พระผู้มีพระภาคทรงเปล่งรัศมีพร้อมด้วยหมู่ภิกษุเข้าไปยังภพของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าถวายอาหารและน้ำให้อิ่มหนำสมบูรณ์ พระผู้มีพระภาคประทับนั่งในท่ามกลางหมู่ภิกษุ แล้วได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า บุคคลใดได้บูชาพระสงฆ์ บูชาพระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ด้วยจิตที่เลื่อมใสนั้น บุคคลนั้นจะไปเกิดเป็นเทวโลก จะครองเทวสมบัติ 77 ชาติ เป็นพระเจ้าแผ่นดินครองแผ่นดิน 108 ชาติ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ 55 ชาติ ในกัปที่นับมิได้ นับจากกัปนี้ไป พระศาสดาพระนามว่าโคดม ตามพระโคตรทรงสมภพในราชสกุลโอกากราชจะอุบัติขึ้นในโลก ซึ่งพญานาควรุณจุติจากนรกแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์ เป็นบุตรของพราหมณ์ และมีนามว่าโกลิตะ ภายหลังเขาถูกกุศลมูลตักเตือนแล้ว จะบวชเป็นสาวกองค์ที่สองของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าโคดม เป็นผู้บำเพ็ญเพียร มีใจเด็ดเดี่ยวเพื่อนิพพาน ถึงความสำเร็จแห่งฤทธิ์ กำหนดรู้อาสวะทั้งปวง เป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วนิพพาน พระโมคคัลลานะกล่าวว่า ข้าพเจ้าคลุกคลีมิตรชั่วตกอยู่ในอำนาจกามราคะ มีใจโกรธเคือง ได้ฆ่ามารดาและบิดาเสียแล้ว ข้าพเจ้าจะเกิดในภพใดๆ จะเป็นนรกหรือมนุษย์ก็ตาม ข้าพเจ้าถูกทุบศีรษะตาย เพราะเป็นผู้มากด้วยความชั่ว นี่เป็นกรรมครั้งสุดท้ายของข้าพเจ้า ภพสุดท้ายกำลังเป็นไปอยู่ กรรมเช่นนี้จะปรากฏแก่ข้าพเจ้าในเวลาจะตายแม้ในชาตินี้ ข้าพเจ้าหมั่นประกอบความสงัด ยินดีในการเจริญสมาธิ กำหนดรู้อาสวะทั้งปวง แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ข้าพเจ้าไม่มีความถือตัว กระทำจิตให้มีความเคารพ แม้กระทั่งสามเณร ข้าพเจ้าได้บรรลุถึงภูมินั้น แล้วบรรลุความสิ้นอาสวะ คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าก็ได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล สวัสดีค่ะ